ให้อะไรนะให้พักใบอนุญาตเหรอ
เดือนก็เป็นจับตัวแทนของทั้งพจว
ที่อำเภอเมืองนะคะตรงนี้นะคะมีทั้งหมด100
ผู้กำกับที่นำเสนอตรงนี้ ประการที่หนึ่งก็คือ
มันเราไม่มีมาตรการในการห้าม
ทั้งมากกว่า 12 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ทราบก็ส่วนหนึ่งเราก็อยากจะทราบปัญหาที่อยู่ในพื้นที่ดีขึ้นก็ติดตั้งเพิ่มโดยที่ไม่มาขอเพิ่มก็ต้องอนุญาตแต่การจะออกใบอนุญาตให้ทั้งหมดนะ
โดยตำรวจเนี่ยนะคะ หรือว่ามาเปรียบเทียบปรับที่สำนักงานภาษี
คนเดิมก็ไม่ได้ เปลี่ยนคนแต่เป็นร้านเดิม
ที่นะครับท้องถิ่น
ชักจูงส่งเสริมยุยงให้เด็กไม่น่าจะมีปัญหาครับกราบขอบคุณมากครับ
สถานที่ได้รับใบอนุญาต
ไปควบคุมร้านเกมอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราไม่มีเจ้าหน้าที่
มันไม่ใช่ครับผมว่าเวลามันก็เพี้ยนหมดแล้ว
ไม่ได้ใบอนุญาตนะคะ ถูกร้องเรียนมาเราไปตรวจสอบ4แล้วก็ไทรโยค5
การเพิกถอนใบอนุญาต
ก็รวมทั้ง คุณ
อนุญาตด้วย นะครับ ถ้าจับแล้วผมจะทำเรื่อง
ผิดสองหนถอนใบอนุญาตหรือยังไง ถอนเลยไหม ท่านดูให้ดี